มีราดำมีหนอนเจาะบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ตีเป็นตกหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ ต่อให้เราพูดมากขนาดไหนเขาเชื่อเราไหมเอางี้แล้วกัน
ไม่เชื่อ
ไม่ <laughs> ไม่มีทางนะครับไม่มีทางนะครับบอกตรงเลยนะครับไม่มีทาง ทั้งกายสมบูรณ์
ครับ
ใจสมบูรณ์ถึงจะได้มีกำลังใจที่แข็งแรง
ถูกต้อง
ทั้งสองอย่างเนี่ยมันทำให้เรา มีสติไหมสติมาปัญญาเกิดนะครับ
ครับ
แต่ถ้าสติละเหิดนะครับ คืออะไร
ปัญ ฮะ
ปัญญาก็เตลิดไปด้วย
ปัญญาก็เตลิดไป <laughs> ทำน้อยๆอ่ะทำได้แต่ทำมากก็200ต้นขึ้นไปอย่างเงี้ย100
<laughs> ครับ
200 300ต้นขึ้นไปนะค่อนข้างยากนะ
ครับ สุดท้ายนะครับก็คือ จะต้องเปิดใจซะก่อนยอมรับว่า
ครับ
เกษตรอย่าบอกว่าเคมีสุดโต่ง
อ่า
นะครับอย่าบอกว่าเคมีสุดโต่ง
ครับ
มันเป็นการผสมผสานนะครับตามความต้องการให้มันลงตัวอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ ให้มันลงตัว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับ ขอสวัสดีอาจารย์อุ๊ดนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
นะ วันนี้นะครับคลิปนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ หรือจะเป็นคลิปหน้าไม่แน่ใจนะครับถ่ายทำในเรื่องของการดูสวน อินทรีย์เคมีนะครับแล้วก็อินทรีย์สุดโต่งเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ของอาจารย์อุ๊ดนะครับ ตอนนี้มานั่งคุยกับอาจารย์อุ๊ดนะครับตัวเป็นๆนะครับนะซึ่งหลายคนเนี่ยก็เกิดความสงสัย อยากจะให้ อาจารย์อุ๊ดเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับซึ่งเป็นแปลงที่หาดูยากนะครับอาจารย์ อินทรีย์ ที่ใช้นะครับทุเรียนเนี่ยนะครับเป็นแปลงอินทรีย์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์อุ๊ดเนี่ยคุยให้ทาง FC ได้รู้ว่าด้วยแนวความคิดนะครับหรือว่า ความชอบแบบไหนทำให้อาจารย์อุ๊ดเนี่ยเลือกทำทุเรียนอินทรีย์ ครับ
ครับครับ ก็ต้องย้อนไป เดิมก่อน
ครับ
จริงๆแล้วตัวเองอาชีพทำงานบริษัท
ครับ
นะก็มีอาชีพประจำอยู่ นะครับแล้วก็ ดั้งเดิมก็คือพ่อแม่ก็ทำเกษตรมาก่อน นะครับพ่อแม่ทำเกษตร
เป็นแนวอินทรีย์ไหมฮะ
ก็เป็นแนวอินทรีย์
แนวอินทรีย์นะครับ
นะครับเนื่องจากสมัยก่อนก็มีสวนทุเรียนมีสวนลองกอง
ครับ
นะครับแล้วก็เน้นอินทรีย์มา
ครับ
นะครับ ทีนี้อินทรีย์ที่เราทำมาดั้งเดิม เนี่ย นะ ถ้าเปรียบเทียบถึงรสชาติ ของทุเรียนของผลไม้เนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าน่าจะดีกว่า
รสชาติดีกว่า
เคมีนะ
ครับ
มันจะกลมกล่อม
ครับ
นะมันจะไม่เหมือนเคมี
ครับ
และอย่างหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วเคยทำสวนฝรั่ง ชมพู่ที่ราชบุรี
ครับ ราชบุรี
40 ไร่
โอ้ถือว่าเยอะนะครับ
40ไร่
ถือว่าเยอะมากครับ
นะครับ
ของอาจารย์ทำขายตลาดบ้านเราหรือว่า ขาย
ทั้งส่งออกแล้วก็ตลาดบ้านเรา
ส่งออกด้วยนะครับ
ถ้าส่งออกเนี่ย อินทรีย์ทำไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องการคุณภาพสูง
อืม
ก็คือพวกยาฆ่าไอ้พวก
อืม
ตัวผลไม้เองเนี่ย
ทั้ง
ต้องกริปเลย
ผิวต้องดี
ผิวต้องดี
เพลี้ยไฟมดต้องแตะไม่ได้
แต่ไม่ได้เลย
ครับ
แม้แต่ฝรั่งคั่วก็เป็นรอยยังไม่ได้เลย
อืมอืม
ต้องคัดออกเลย
ก็สุดท้ายก็คือต้องร่วมกันใช่ไหมผสมผสานระหว่างอินทรีย์และเคมี
ก็ต้องร่วมกัน ครับส่วนหนึ่ง
ในส่วนกลุ่มส่งออก
ใช่ในกลุ่มส่งออกเนี่ยทำอินทรีย์ค่อนข้างยาก
ครับ
นะและราคามันไม่ไป
ครับ
สุดท้ายก็ต้องมาขายตลาดบ้านเราเพราะฉะนั้นเราถึงแยกเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือทำอินทรีย์ด้วย
อืม อินทรีย์ล้วน
อินทรีย์ล้วน
ครับ
ซึ่งตัวผมเองมีโอกาสไปอบรมเรียนในโครงการของ ในหลวงร 9 ที่นครปฐม
ในหลวงร9ครับที่ไหนฮะ อ๋อ
บ้านหนองงูเหลือม
หนองงูเหลือมกำแพงแสนนะ
ใช่
กำแพงแสน
เศรษฐกิจเพียงพอ
ครับ
ไปอบรมอยู่ 3-4 วันอะ
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
<laughs>
นะครับ ก็ไปอบรมอยู่แล้วก็เอามาใช้กับชมพู่กับ
ครับ ครับ
ฝรั่งก็
อืม
รสชาติดี อินทรีย์รสชาติดีมากแล้วก็มาขายในเมืองไทยขายในตลาด
ครับ เป็นตลาดเฉพาะ
เฉพาะกลุ่ม
ได้ราคาดีไหมฮะ
ก็ราคาก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าส่งออกเนี่ยราคาเขาจะสูงกว่า
อ่า ต้นทุนต่างกันไหม
ต้นทุนต่างกันแน่ฮะต้นทุนต่างเพราะอินทรีย์เนี่ยต้นทุนจะต่ำค่อนข้างต่ำเพราะเราทำได้เอง
ต่ำ ต้นทุนต่ำแล้วได้ราคาเท่ากันผมว่าโอเคนะตอบโจทย์ได้
ตอบโจทย์ได้แต่ว่าในเรื่องของค่าแรงเนี่ย
ครับ
มันเหนื่อย
อืม
ก็คืออินทรีย์มันต้องดูแล
ครับ ใกล้ชิดหน่อย
ใกล้ชิดหน่อย
ปริมาณมากก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
มันจะกลายเป็นต้นทุนจะไปบวมที่แรงงานถูกไหมฮะ
ใช่
อ่า
เนื่องจากว่าถ้าคืออินทรีย์เนี่ยเราไม่ฆ่าเขา
ครับ
เราจะไล่
อ่า
พวกแมลงต่างๆใช้หลักการไล่
ใช้หลักการไล่ ไม่ใช้ค่าไม่ใช้ยา
ไม่ใช้ทำลาย
เอางี้ดีกว่า
นะครับ
สำหรับฝรั่งและก็ชมพู่มันก็จะมีในเรื่องของการห่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องห่อ
ตรงนั้นเนี่ย ก็ช่วยได้เยอะ
ครับ
ช่วยได้เยอะในเรื่องของการฆ่าแมลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราใช้สารไล่เนี่ยเราต้องทำให้ต่อเนื่อง
ครับ
ก็คือถ้า7
อืม
วันก็7 วันไปเลย15 วันก็15 วันไปเลย
ครับ
อย่างต่ำ6 เดือน
อืม
ถ้า6 เดือนไปแล้วเนี่ยแมลงจะไม่ค่อยเข้าแล้ว
ครับก็คือมีภูมิของมัน
ใช่
ในตัว
เขา
ทีนี้
ครับ
ย้อนมาถึงเนี่ย
ทุเรียน
พอมาถึงทำทุเรียน <laughs> โดยหลักการนี้เนี่ยห่อก็ไม่ได้ห่อนะครับเอาตรงนี้
ครับ
มาสร้างเป็นทุเรียนอินทรีย์
ครับ
ครับ มีอะไรที่ เป็นจุดประเด็นสำคัญไหมว่าเราจะต้องสร้างสวนทุเรียนอินทรีย์ได้ประสบความสำเร็จ
จริงๆจริงๆทุเรียน อินทรีย์อย่างที่บอกว่ารสชาติดี
ครับ ครับ
อร่อยและขายง่าย
ครับ ครับ
แล้วเราเคยเอาสวนดั้งเดิมที่พ่อให้เนี่ยไปขาย
ครับ ครับ
โอ้โหแบบสุดยอดเลยเปลือกบางเนื้อดีคนชอบ
นี่แน่นอนครับ ครับ ครับ
แล้วพักหลังเนี่ยเราขายส่วนตัวได้ก็คือทางเฟซทางไลน์ทางอะไร
ครับ ครับ
ต่างๆได้
ครับ
ก็โอเคพอมาถึงส่วนเนี้ย10 กว่าไร่เราปลูกยางพารา เราก็อยากจะทำอินทรีย์
อืม
ก็คือแนวโน้มเราเคยทำมา
ครับ
แล้วเราก็เคยได้สัมผัสมา
ครับ
เราก็เลยอยากจะมาลองทำดู
ครับ
นะปรากฏว่าทำเข้าไปเนี่ย5 ปี
ครับ
5 ปีที่เราแบบไม่ใช้เคมีเลยนะ
ครับ
ไม่ใช้เคมีเลย น้อย นานๆครั้งที่ระบาด แมลงระบาดเต็มที่ก็
อ่า
ให้เขามาพ่นยาหลับหูหลับตาไป
ครับ
พ่นยาไป อ่า
ก็ว่าได้ว่านะครับก็คือมาป่วยก็เข้าโรงพยาบาลบ้าง
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ภาพรวมก็คือก็อินทรีย์นั่นแหละ
ภาพรวมก็อินทรีย์
นะครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเราทำในเชิงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
ผมว่า ไม่ได้ไม่ไปแน่นอน ก็คือขาดทุน
5 ปีที่ผ่านมา
5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผลผลิต
เราพูดถึงต้นไม้ก่อนต้นไม้จะโตไม่สม่ำเสมอ
เอานี่แน่นอน นะครับ
คือไม่สม่ำเสมอ
ครับ
เราก็ต้องปลูกแซมเข้ามาตายมั่งเป็นโรคมั่งอะไรอะไรต่างๆมาก
ครับ ครับ อ่า
ต้นไม้เนี่ยโต ไม่สม่ำเสมอ
อ่า
ผลผลิตก็ไม่สม่ำเสมอเพราะเวลาเขาออกดอกออกลูกออกอะไรเนี่ย ก็คืออินทรีย์ก็คือธรรมชาติธรรมชาติก็จะไปตามฤดูกาล
อืม
นะครับปีไหนฝนฟ้าดีก็ได้ดีปีไหนไม่ดีเนี่ยเขาออกมาเป็นช่วงๆนะ
ครับ
อย่างต้นหนึ่งออก3รุ่นอย่างเงี้ย
ครับ เอาไว้หมดเลย <laughs> เอาไว้หมดเลยใช่ไหม <laughs> เอาเดี๋ยวก่อน <laughs> ที่ไปคุยเรื่องผลผลิตเลยเดี๋ยวมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เขี่ยจุดอ่อนอะ
อ่า
เดี๋ยวเขาจุดอ่อนทีนี้ ถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีคำถามนะครับก็เป็นคำถามทางพี่น้องเนี่ยเขาเข้ามาถามฝากมาว่า
ครับ ครับ ครับ
การทำทุเรียนอินทรีย์นะครับมัน ไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็พอจะงมๆได้แต่ว่า เหตุใหญ่ใจความเนี่ยนะครับทำอินทรีย์โดยมุ่งหวังว่าเฮ้ยราคาทุเรียนอินทรีย์เนี่ย มันจะวิเศษกว่าทุเรียนปกติเลยตัดสินใจมาทำทุเรียนอินทรีย์หรือด้วยเรื่องสุขภาพนะผมเดานะด้วยเรื่องสุขภาพหรือว่าอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเกี่ยวข้องหมด นะสุขภาพเนี่ยเป็นหลักเพราะเราก็เน้นตรงนี้อยู่แล้วเพราะเราสายปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเราก็เน้นในเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก
อืม ครับ ครับ
นะครับ ส่วน ทางด้าน ราคาก็ไม่แตกต่างเราทำอินทรีย์เนี่ยจริงๆมันต้องมากกว่าเท่านึง
คือโดยธรรมดาแล้วเนี่ย บ้านเราเมืองเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีช่องทางราคาของพืชผักอินทรีย์โดยตรง
ถูก ครับ
นะครับเพราะว่ามันยังไปยึดโยงติดกับ รูปลักษณ์
ใช่
นะฮะ
ใช่
ผู้บริโภคนะครับคือเป็นผู้กำหนดในเรื่องของความต้องการเรื่องราคาด้วยนะครับ
อ่า อ่า ครับ
เอาแบบอินทรีย์ ไปโกไม่ต้องโกหกบอกเขาจริงเลยอ่ะ
ใช่ ทีเนี้ยหลักการขอที่จะทำแบบอินทรีย์ทางด้านของหน่วยราชการเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างยาก ทำไม่ได้
ใช่ ใช่
อันนี้เราขอเนี่ยเราได้แค่เกษตรปลอดภัยนะ
ครับ
แค่เกษตรปลอดภัย
ครับ
ก็คือใช้บ้างได้เขาอนุโลม
อ่า ครับผม
แต่ว่าก็ต้องเป็นบางตัว
ครับ
ที่ก็ห้ามจริงๆก็ห้ามนำมา
ครับ ครับ
เราก็เลยพักหลังนี่ก็เลยก็เปิดใจถ้าเราจะทำเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
นะ ทำน้อยๆอ่ะทำได้แต่ทำมากก็200ต้นขึ้นไปอย่างเงี้ย100
ครับ
200 300ต้นขึ้นไปนะค่อนข้างยากนะ
ครับ สุดท้ายนะครับก็คือ จะต้องเปิดใจซะก่อนยอมรับว่า
ครับ
เกษตรอย่าบอกว่าเคมีสุดโต่ง
อ่า
นะครับอย่าบอกว่าเคมีสุดโต่ง
ครับ
มันเป็นการผสมผสาน
ครับ
นะครับตามความต้องการให้มันลงตัวอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ให้มันลงตัว
ก่อนจะเปิดใจเมื่อกี้ค้างไว้นะครับเมื่อกี้ค้างไว้อาจารย์นุช
ครับ
หนึ่งในเรื่องของสุขภาพนะครับในเรื่องของสุขภาพที่หันมาทำแนวอินทรีย์เพราะว่า
ครับ ครับ
เราเองก็แหมอายุอานามนะครับปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ ปีนี้62แล้ว
วัยเกษียณแล้วนะครับ
วัยเกษียณแล้ว
วัยเกษียณแล้วทำสวนต้องปลอดภัยอันดับแรก
ใช่ใช่
อันที่สอง
ครับ
เมื่อกี้นะครับผมพอจับประเด็นได้ว่า มีความคาดหวังว่าราคาของ ทุเรียนอินทรีย์เนี่ยนะมันจะเป็นแรงจูงใจ
ครับ
นะจะเป็นแรงจูงใจแต่ท้ายที่สุดแล้วคือ ก็ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ต่างกันเลย
เอาผลผลิตข้างในนะครับคุณภาพข้างในดีก็จริงแต่เวลาซื้อก็ซื้อผล ภาพลักษณ์ข้างนอกถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
มีราดำมีหนอนเจาะบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ตีเป็นตกหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ ต่อให้เราพูดมากขนาดไหนเขาเชื่อเราไหมเอางี้แล้วกัน
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีทางนะครับไม่มีทางนะครับบอกตรงเลยนะครับไม่มีทางทุกวันนี้ก็ยังมีหลอกกันอยู่ถูกไหม
ครับ
ถ้าในกลุ่มที่เชื่อกันจริงๆหมายถึงว่า
ครับ
เอาบอกตกไซส์นะฮะเอารูปตกไซส์ตกเกรดนะไปบอกเขาเอ้ยเนี่ยลาดำๆเนี่ยนะครับอินทรีย์
ครับ
ที่แท้ พ่นยาไม่ทัน
ครับ
ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
ฮะ
ในเรื่องสุขภาพในเรื่องของราคาที่เป็นแรงจูงใจนะครับ
ครับ
มีเหตุผลอื่นอีกไหมครับอาจารย์
อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวว่าตัวเองเป็นมาสายธรรมะอยู่
ธรรมะนะครับ แกเป็นอาจารย์สอนธรรมะนะครับผมเดี๋ยว
สอนสมาธิอยู่
เล่าให้ฟังหน่อยอาจารย์สอนที่ไหนมา
ตอน คือผม เรียนและปฏิบัติมาสายหลวงปู่มั่นของหลวงพ่อวิริยัง
อ๋อ ครับผม
สิรินตโร
ครับ
วาระสุดท้ายท่านก็เป็นสมเด็จเลย
ครับ
นะแต่ว่าสายวิปัสสนา
ครับ
นะผมก็เรียนที่เขามีสาขาทั่วประเทศ200 กว่าสาขาผมก็เรียนที่
ครับผม ครับ
วัดตรีรัตนารามสาขาระยอง
ครับ
แล้วก็จบมาแล้วก็เขาก็ให้เป็นอาจารย์สอนก็มาสอนทางภาคตะวันออกแทบทุกสาขาเลย
ครับ ครับ
แล้วก็สอน ในเรื่องของ เรือนจำ
อ๋อเรือนจำทั่วภาคตะวันออก
ระยอง ทั่วภาคตะวันออก
ครับ
เรือนจำทั่วภาคตะวันออก ก็สอนในด้านของสมาธิ โดยตรง
อ่า สมาธิสายหลวงปู่มั่นนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลย
ครับ ใช่แล้วตอนนี้ก็จะมีหลายกระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาก็สอนตามโรงเรียนสอนครู
นะฮะ ครับ ครับ
สอนตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
เข้ามาแล้วแล้วก็มา อบตอบจเลยสอนหมด
ครับ
สอนสมาธิหมด
นอกเรื่องนิดหนึ่งอาจารย์
ครับ
อาจารย์ อยากรู้ส่วนตัวนะฮะ
ครับ
อาจารย์นั่งสมาธินี่ ที่เขาบอกว่านิ่งจนสามารถกำหนดได้เนี่ยอาจารย์ถึงปะ
มาจุดตัวผมเอง
กำหนดว่า ถอด
ถอดร่างถอด
ถอดดวงจิตออกไปดูโดยรอบ
อ๋อยัง
อย่างนะ แค่สมาธินิ่ง
แค่สมาธิ
ครับครับถ้าประมาณนั้นคงนั่งฝัน
<laughs>
คืออารมณ์ที่ถึงเข้าถึงสมาธิมันต้องมีอารมณ์ยังไงอาจารย์ คือนิ่งขนาดไหนแล้วก็ กำหนดรู้ขนาดไหนฮะ
โอ้พูดถึงสมาธิเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อยากรู้ผมอ่านหนังสือมาผมเจอ
เดี๋ยวจะไปยาวนะแต่ทีนี้เอาในส่วนของสถาบันพลังจิตตานุภาพที่หลวงพ่อเขาตั้งขึ้นมาเนี่ยนะเขาต้องการให้เอาสมาธิมาสอนแก่
เออ ครับ ครับ
ประชาชนแล้วก็ทั่วโลกเลย
ครับ ครับ
ไม่เฉพาะเพราะว่าท่านก็มีสาขาต่างประเทศอยู่
ครับ ครับ
เยอะ
ครับ
หลายประเทศอเมริกา แคนาดาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่จุดประสงค์ของการทำสมาธิที่ท่านสอนก็คือ
ครับ
ให้สะสมพลังจิต คำว่าพลังก็คือกำลัง
กำลัง
จิตก็คือใจเพราะหลวงพ่อบอกว่ามนุษย์เราหรือคนเราที่เกิดมามีสองอย่าง
ใจ
กายกับใจ ร่างกายเราดูแลให้แข็งแรงโดยรับประทานอาหารออกกำลังกาย
ครับ
ได้แต่ มีกายถ้าไม่มีใจ ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
มีใจแล้วไม่มีกายก็อยู่ไม่ได้
อืมใช่ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีใจ
กำลังกายต้องดี กำลังใจเขาไปกินอะไรกำลังใจกำลังใจเนี่ย
ใช่ อาหารกายก็คือสมาธิ
สมาธิ
นะครับ
อ่า
เพราะสมาธิหลวงพ่อบอกว่า ให้สะสมพลังจิตพลังก็คือกำลังนะ
ครับ
เมื่อกี้ที่บอกนะใจก็คือจิต
ครับ
นะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์อะไรนะ
อืม
คนเราจะอยู่ได้เพราะใจนะ
เพราะใจ
และใจเนี่ยเป็นประธานด้วย
ต้องมีกำลังใจครับ
นะสามารถที่จะให้ร่างกายสั่งให้ร่างกายทำนู่นทำนี่
กำหนดได้
กำหนดได้
ครับ เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมพอฟังคร่าวๆอย่างนี้ว่า
ครับ
ทั้งกายสมบูรณ์
ครับ
ใจสมบูรณ์ถึงจะได้มีกำลังใจที่แข็งแรง
ถูกต้อง
ทั้งสองอย่างเนี่ยมันทำให้เรา มีสติไหมมีสมาธิแล้วก็มีสติด้วยถูกไหมฮะ
คือสมาธิเป็นเรื่องของการตั้งมั่นของจิต
ครับ
ถ้าไม่มีสติจิตจะตั้งมั่นไม่ได้
ครับ
นะเหตุที่ คนที่ว่าไม่มีสมาธิหรือไม่มีสติเนี่ยเพราะว่ามีอารมณ์ก็คือความนึกคิดต่าง
อืม เนี่ยก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะสอดคล้องกันหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของกำลังกาย
ๆใช่
ในเรื่องของกำลังใจในเรื่องของสมาธิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับสมาธิก็จะส่งผลทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายก็คือมันทำให้เรามีสติอยู่ณกับปัจจุบันถูกไหมทันด่วนว่าอะไรเกิดขึ้นอันนี้คือหลักการของการทำสมาธิ
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับทีนี้มันเชื่อมโยงมันยึดโยงกับการทำสวนได้ยังไง นะครับ มันทำให้เรา เข้าใจใช่ไหมฮะ
ก็
เข้าใจระบบธรรมชาติของต้นไม้ได้ด้วย
ใช่ครับสมาธิเนี่ยจริงๆแล้วก็คือสตินั่นแหละ
ถูกไหมฮะ ครับผม
ก็คือมีการตั้งมั่น
ครับ
นะทีนี้สติเนี่ย ก็คือการระลึกรู้เกิดจากการที่จิตเราจดจำสภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ครับ ครับ
ได้อย่างแม่นยำ นะ
อืม
เราจำอะไรได้อย่างแม่นยำ
ครับ
นะอันเนี้ย ก็คือสติเมื่อมีสติแล้วอย่างที่คนโบราณเขาว่าเนี่ยสติมาปัญญา
เกิด
เกิด
ครับ
นะครับปัญญาก็คือความรอบรู้ต่างๆที่เราจะเอามา
อ่า
ประมวลหรือว่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเอามาใช้ในหน้าที่การงาน
ครับ
ก็คือปัญญา
สติมาปัญญาเกิดนะครับ
ครับ
แต่ถ้าสติละเหิดนะครับ คืออะไร
ปัญ
ปัญญาก็เตลิดไปด้วย
ปัญญาก็เตลิดไป
<laughs> อ่ะโอ้โหโค้งมายาวเลยนะครับในเรื่องตั้งแต่เกษตรอินทรีย์นะครับ
<laughs> นะครับ ครับ ครับ
ทุเรียนอินทรีย์
ครับ
ทีนี้พอจะรู้นะครับในเรื่องของ <coughs> การทำนะครับทุเรียนเชิงอินทรีย์ของอาจารย์อู๊ดก็คือหนึ่งในเรื่องสุขภาพนะครับ
ครับ
สองนะครับในเรื่องของความคาดหวังในเรื่องของราคาสามก็คือในเรื่องของ การปฏิบัติธรรม <coughs> สงสารเอ็นดูนะครับนกหนูและแมลงนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
อ่า
อยู่ใน <coughs> กรอบแรงบันดาลใจของอาจารย์อุ๊ดนะครับ
ครับ
ทีนี้ เมื่อกี้คุยถึงในเรื่องของการเปิดใจนะครับ
ครับ
นะฮะ อาจารย์อุ๊ด เปิดใจให้ <coughs> ทางผมเองนะครับแล้วก็
ครับ
ภาพรวมก็คือทีมงานของเกษตรเปิดใจนั่นแหละนะครับว่า
ครับ
ได้ ให้ความสำคัญในเรื่องของเกษตรผสมผสานไม่สุดโต่งเกินไปนะครับ
ครับ ครับ
มาทำเคมีร่วม
ครับ
นะครับหมายถึงว่ามีปุ๋ย
ครับ
NPK นะครับจุลธาตุมีโน่นนี่นั่นให้ถูกต้องตามความต้องการของมันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมเข้าใจถูกไหมว่าเมื่อกี้เราคุยในเรื่องของ กำลังกายกำลังใจ
ครับ
พืชเนี่ยก็คือต้องการกำลังกาย
ครับ
กำลังกายนี่คือ NPK กำลังกายคือจุลธาตุกำลังกายคือสิ่งที่มันต้องการกินถูกไหมฮะนี่คือเรื่องสุขภาพของต้นไม้
ครับ ครับครับครับ ครับ
นะฮะ กำ <coughs> ลังใจ
ครับ
ของคนก็คือการฝึกสร้างสมาธิให้แข็งแกร่งถูกไหมครับ
ครับครับครับ
ผมอนุมานเอานะครับใกล้ๆนะครับกำลังใจของต้นไม้คือการเอาใจใส่ของเจ้าของ
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
นะ ถ้าไม่ถูกต้องขออภัยนะครับ
ครับ อ่าอ่า
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมนะครับธรรมชาตินะฮะ
ครับ อ่า
ธรรมชาติ
ครับ
อาจารย์ไปเปิดใจ ตรงไหนครับยอมรับทางเคมีมาร่วม
คือจริงๆโลกเรา ทุกอย่างก็ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้
ครับ
นะครับ การทำเกษตรในเมืองไทย นะก็ทำใช้เคมีกันมาเยอะ
ครับ
นะแต่สิ่งที่เป็นหัวใจและอยู่ในใจเราก็คือว่า ถ้าเยอะเกินไปทุกอย่างมันเป็นอันตราย
ครับครับ
มันเป็นอันตรายไงแต่
ต้องเหมาะสม
ใช่ต้องเหมาะสมแล้วเราสามารถจะ control ได้ควบคุมได้
ครับ ครับ
เป็นจังหวะเป็นบางโอกาส
ครับ
ไม่ใช่ทุกอย่างเป็นอินทรีย์หมดมันก็แล้วแต่
ครับ
ตรงนี้แล้วแต่
ครับต้องร่วมกันถูกไหมต้องร่วมกัน
ใช่ต้องร่วมกัน
อินทรีย์แล้วก็ขาดไม่ได้
ก็ขาดไม่ได้
ครับ
เคมีก็ คือเป็นปุ๋ยที่ว่า ส่งตรงอะ
ใช่ใช่
ส่งตรงเลยแล้วสามารถที่จะ control ในเรื่องของการ ให้ออกดอก
ครับ
ให้ผลผลิตอะไรต่างๆได้
ครับ ความสมบูรณ์มันเห็นผลเร็ว
เห็นผลเร็ว
นะครับเห็นผลเร็วแล้วก็ตรงจุด
ตรงจุด
เกาถูกที่คัน
ก็ถูกที่กัน
ครับ นี่คือเป็นเหตุผลที่ทำให้อาจารย์เปิดใจ <coughs> ยอมรับในส่วนของภาคเคมีเข้ามาแบบผสมผสานนะครับ
ใช่
ตั้งแต่วันแรกนะครับ <coughs> ที่ผมกับอาจารย์อู้รู้จักกัน
ครับ
เข้ามาก็คือมาทำโลก
ครับ
ถูกไหมฮะเข้ามาทำโลก มารับจ้างทำโลกนะครับ <laughs> ไม่ได้มาทำให้ฟรีนะครับรับจ้างทำโลก
รับจ้างทำโลก
<coughs> แล้วก็คุยไปอีกนะครับในเรื่องของการที่จะจัดการในเรื่องของการเอาผลผลิต
ครับ
สภาพสวนอาจารย์เนี่ยคือ เหลือง
เหลือง
ใบเล็ก
อ่า
เท่า2 นิ้ว
ครับ
กิ่งละเกะละกะ
ใช่
แมลง มหาศาลนะครับ
เยอะเพราะว่ารอบข้าง เขา
รอบข้างเคมีล้วน
เคมีล้วน
ครับพ่นฝั่งโน้นลงมาที่เรา
ลงมาที่เรารับมือไม่ไหว
ฝั่งนี้ก็มาที่เราโน่นก็มาที่เรานะครับ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง
ครับ แล้วทีนี้ก็เริ่มจากการที่ หนึ่ง รักษาโรคก่อน
ครับ
นะที่มาทำให้สองก็คือมาแต่งกิ่งแขนง
ครับ
นะครับกิ่งที่มันไม่จำเป็นก็ต้องตัดทิ้ง
ครับ
ตัดยอด
ครับ
นะครับอันที่3นะครับก็คือในเรื่องของการปรับสภาพดิน
ครับ
ถูกไหมฮะอาจารย์ใช้ ยิปซัม
ยิปซัม
นะครับตาพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ในส่วนทางใบก็เติมฮอร์โมนในจุดที่มันจำเป็น
ครับ
เป็นสาระสำคัญก็คือ จุลธาตุนะที่มาเติมให้มีอะมิโนนะครับมีสาหร่ายนะครับมีแคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็มียาฆ่าแมลง
อาหารต้นไม้คนมนุษย์เราก็ยังมีอาหารเสริมเยอะแยะไปหมด
นะครับ ใช่
นะครับเพื่อความสมบูรณ์
ครับ3 ครั้งผ่านไปยังไม่ครบเดือน
ครับ
ความแตกต่างเกิดขึ้นไหมครับ
เยอะเลยครับเยอะเลย
ครับ
ก็คือหนึ่ง ที่อาจารย์มา เป็นหมอรักษาโรคให้ก็โอเคถือว่า
ครับ
ประสบความสำเร็จถือว่าผ่านทุกต้น
ครับ
อันที่สองก็คือในเรื่องของใบที่ออกมาใหม่
ครับ
นะก็จะเป็นใบที่ค่อนข้างจะใหญ่
ครับ
นะและใบหนาแล้วก็ดูทรงแล้วแข็งแรง
ครับ
นะครับแตกต่างจากที่เดิมๆที่ทำมา
จากที่ทำเอง
ใช่แล้วก็อาจารย์มาให้คำแนะนำในเรื่องของน้ำ
ครับ
เรื่องของส่วนอื่นองค์ประกอบอื่น
ครับ
นะ ก็รู้สึกดีกว่าเก่าเยอะ
หลักใหญ่ใจความก็คือในเรื่องของน้ำ
ครับ
เพราะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ
ครับค่อนข้างสูง
เขา ตกแล้วเราไม่ตก
ใช่
แล้งนะครับ
พื้นที่สูงเป็นภูเขา
พื้นที่สูงนะครับวันดีคืนดีก็ไส้เดือนออกมาตายบานเลย
ใช่
นะครับ
และอย่างหนึ่งก็คือคนที่มาทำ เขาเรียกอะไร กระเป๋าไง
ครับ
เขาทำใหญ่
ทำโคกใหญ่โคกสูงด้วยนะครับ
ทำโคกใหญ่ เพราะฉะนั้นน้ำต้องจำเป็นมาก
ครับ
ทำโคกสูงไม่สูงอย่างเดียวนะใหญ่ด้วยกว้างด้วย
ครับ
ครับ
หลังจากนี้ก็คืออาจารย์ก็ต้องคุมน้ำ
ต้องคุมน้ำ
นะครับในส่วนทางใบเดี๋ยวทางเรามาจัดการให้
ครับ
นะครับแล้วก็ ในเรื่องของปุ๋ยอาจารย์ต้องหว่านเอง
ครับ
ครับ ร่วมๆกันนะครับเพื่อให้สวนออกมานะสมบูรณ์แบบที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็จะพยายามเลือกพ่นยาตามกรอบความจำเป็น
ครับ
แต่อาหารพืชต้องเติมให้ครบ
ครับ
นะครับ
ครับ
หยูกยาไม่ต้องเน้นนะครับผมก็ไม่ได้เน้นอะไรในเรื่องของยาฆ่าแมลงแต่เน้นในเรื่องของจุลธาตุเป็นหลัก
ครับ
นะครับ ก็รับจ้างอาจารย์นะครับ รับจ้างพ่นยา ถัง800 รับจ้างแต่งกิ่งด้วยนะครับต้น60 บาทนะครับแหมอาจารย์ก็น่ารักมาก
บอกให้หาคนมาทำอาจารย์ลงมือทำเอง
คือมัน เมื่อมาดูสภาพแล้วนะมัน
อ่า
ให้คนอื่นทำมันไม่ได้
มันไม่ได้ใช่ไหม
อาจารย์ ไม่ได้ต้องจบที่มือเรานะครับหลังจากนั้นใครจะเข้ามาดูเรา control โอเคอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดเราไม่มาปั้นแต่งเองอ่ะมันเสียทรง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
มันเอาไม่ได้นะครับแต่ในอนาคตเราก็จะมีทีมงานอยู่ดีนะครับทีมงานทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้ครับได้ โอเค
ก็เพียงคาดหวังว่านะครับ
ครับ
อาจารย์ ประกาศขายไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ผมประกาศขายอยู่
ถ้าขายไม่ออกนะผมจะได้ทำแบ่งอาจารย์ไง
<laughs> นะ
นะ
ครับ
ด้วยสุขภาพนะครับ
โอเค
ท้ายที่สุดนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับ ได้เข้ามาคุยกับอาจารย์อู๊ดนะครับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับ เปลี่ยนมาเป็นผสมผสานทั้งเคมีแล้วก็อินทรีย์นะครับไม่สุดโต่งทางใดทางหนึ่งนะครับไม่เคมีจ๋าแล้วก็ไม่อินทรีย์จ๋านะครับใช้ให้เหมาะสมถูกต้องตามช่วงตามกระบวนการนะครับที่พืชต้องการด้วยเอางี้แล้วกันนะครับแล้วโดยเหตุผลที่เปลี่ยนนะครับก็
ครับ ครับ
อาจารย์อุ๊ดก็ได้คุยเปิดใจไปละเหตุผลที่เปิดใจก็คือหลายๆ อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับผม
ครับ
หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับทั้งผมแล้วก็อาจารย์อุ๊ดนะได้เล่าเรื่องราวทั้ง
ครับ
การเปลี่ยนอินทรีย์มาเป็นเคมี
ครับ
ได้เรื่องธรรมะติดมาด้วยนะครับนะในเรื่องของการทำสมาธินะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับFC นะครับพี่น้องเกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับ
ครับครับ
นะพอถึงช่วงนี้เดี๋ยวผมกับ อาจารย์อุ๊ดนะครับจะได้ขอตัวลานะครับ
ครับ
ทีมเกษตรเปิดใจนะครับแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ